จัดเต็มความสนุกและความสุขแบบยกกำลังความฟินโดย 2 หนุ่มดูโอวง HYBS เจมส์ อลิน วี และกานต์ กษิดิ์เดช หงส์ลดารมภ์ พรีเซนเตอร์ของ บอส คอฟฟี่ กาแฟพร้อมดื่มภายใต้เครื่องหมายการค้า บอส โดยบริษัท ซันโทรี่ เป๊ปซี่โค เบเวอเรจ ประเทศไทย จำกัด ร่วมกิจกรรม Exclusive Event with HYBS @ BOSS Café โดยมีนายจูนิชิโร่ ทาคาตะ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดกลุ่มผลิตภัณฑ์ซันโทรี่ และนายคงทัศน์ จินตวิวัฒน์วงศ์ ผู้จัดการอาวุโสผลิตภัณฑ์ บอส คอฟฟี่ บริษัท ซันโทรี่ เป๊ปซี่โค เบเวอเรจ ประเทศไทย จำกัด ให้การต้อนรับ ซึ่งการทำเนรมิตพื้นที่ภายในร้าน Boss Coffee Cafe ให้เป็นลานมินิคอนเสิร์ตสไตล์มินิมอลสุดเก๋ เพื่อส่งต่อความรู้สึกดีๆ ผ่านบทเพลงเพราะๆ จาก 2 หนุ่มกันอย่างใกล้ชิด รวมถึงสร้างประสบการณ์ใหม่ของการดื่มด่ำรสชาติกาแฟในแบบฉบับบอส ที่คัดสรรเมล็ดกาแฟคุณภาพดีและรังสรรค์อย่างพิถีพิถัน ด้วยเทคนิคสารสกัดผ่านกรรมวิธี Flash Brew ตามแบบฉบับของ Boss Coffee จนได้เป็นกาแฟพร้อมดื่มระดับพรีเมียมที่แตกต่างอย่างลงตัว ถูกใจคอกาแฟและเหล่า cafe hopper ทั่วประเทศ
First of all, before talking about the objective of this event, we have opened this cafe to deliver and extend the image of premium coffee that we're delivering, and also the aspirationalness through real life experiences at this cafe. And answering to your question, why do we have this event? One is that we would like to invite our presenters, HYBS, that are promoting in our TVC for the first time to our cafe. This is one. Second is to engage with our customers and also HYBS fans with this very special exclusive mini concert. And third one is that we have this very special exclusive menu that is very popular in this cafe, which is Boss Caramel. And we will be launching this in a NPD PET format product in Q4 this year. So we introductory of that, the three objectives.
ก็จริงๆ คุณจุนก็พูดนะครับว่าก่อนอื่นเลย objective ของ Boss Cafe จริงๆอ่ะคือเพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ๆนะครับเพื่อให้คนเนี่ยสามารถเข้ามาสัมผัสกาแฟบอสในรูปแบบใหม่ๆได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง part ของ strategy ของทางแบรนด์นะครับแต่ว่าตอบคำถามในเชิงของว่า objective ของวันนี้คืออะไร อันดับแรกครับก็คือเรียนเชิญทางวง HYBS ทั้งสองท่านนะครับมาร่วมกิจกรรมร่วมกับทางแฟนคลับนะครับเพื่อสร้าง excitement นะครับ ส่วนอันที่2เนี่ยเราก็มีการเฉลยเนาะว่าเออเฮ้ยเพลงใน TVC เนี่ยครับมาเปิดตัวเป็นครั้งแรกให้กับทางท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวเปิดตัว Product สินค้าตัวใหม่นะครับที่ได้ inspire มาจากเมนูที่เราขายดีมากใน Boss Cafe ครับ
Of course, first of all, we love their music and them, that's for sure. And And also their image are very aspirational and related to life, promoting lifestyle. We believe there's a lot of synchronizing possibilities for us. So that is the second one. And of course, third one, they appreciate good coffee. So we're very happy to work with presenters that really appreciate the quality of coffee. So thank you.
ครับก็จริงๆ เหตุผลที่เลือกทั้งสองท่านนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยชอบเพลงมากครับ แล้วก็คิดว่าโดยตัว inspire lifestyle หรือ image เองครับทั้งสองท่านจริงค่อนข้างที่จะฟิตกับแบรนด์นะครับ ในเรื่องของมีความแบบ energetic เนาะหรือมีไลฟ์สไตล์ที่แบบ พร้อมที่จะให้แรงบันดาลใจให้กับแบบในทุกๆคนนะครับ ซึ่งจริงมันล้อไปกับทิศทางของทางแบรนด์เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ
ดีใจครับดีใจมากแล้วก็เราเองก็ชอบกินกาแฟอยู่แล้ว พอเราได้มาชิม Boss Coffee จริง ๆ ก็รู้สึก ถูกคอมากครับ แล้วก็รู้สึกว่าแม้แต่คนที่ไม่ชอบกินกาแฟก็สามารถกินได้
ครับจริงๆก็ดีใจครับเพราะว่าส่วนตัวเราชอบดื่ม Boss Coffee อยู่แล้วด้วยนะครับ ซึ่งพอได้มีโอกาสมาเป็นพรีเซนเตอร์ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับผมก็จริงๆเป็นกาแฟที่เราเชื่อว่าคล้ายๆอย่างที่เจมส์บอก เป็นกาแฟที่ใครที่ยังไม่เคยลองทานกาแฟก็อาจจะลองเริ่มจาก Boss Coffee ได้นะครับผมเพราะว่ามีหลากหลายรสชาติให้ลองได้ยินว่าเดี๋ยวน่าจะลงในช่อง YouTube ของ Boss Coffee วันนี้นะครับผมน่าจะเป็นช่วงประมาณ6โมงเย็นช่วงเย็นๆนะครับก็รอติดตามกันได้ครับ
ครับก็ฝากติดตาม พวกเราใน TVC Boss Coffee ด้วยนะครับ แล้วก็ ไปหาลองกิน Boss Coffee นะครับ รับรองว่าไม่เสียใจนะครับที่ได้ลอง